ขอประโยค original ค่ะกำลังเป็นไวรัลเลยค่ะ
งานไม่ใหญ่แน่นะวิ
เป็นไงบ้างคะแบบว่าอยู่ๆก็แบบมีกระแสไวรัลขึ้นมาจากแบบละครที่เราแบบเล่นแสดงไป
แรกๆก็งงอยู่เหมือนกันนะคะว่าอุ๊ยทำไมแบบว่าเอามาเล่นกันแบบว่าเยอะมากอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มีคนส่งคลิปมา ก็ จริงๆก็ดีใจนะเพราะแต่ละคลิปก็มีทั้งแบบน่ารักดูแล้วก็ทำให้เรายิ้มแล้วก็มีความสุขไปด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
อย่างศิลปินต่างประเทศเองก็เอาคำของเราไปพูดเหมือนกันนะ
ค่ะ
ใช่เป็นไงคะรู้สึกไงบ้างพอคำของเรา
กรี๊ด <laughs> ตื่นเต้นตื่นเต้นดีใจค่ะดีใจค่ะที่เขาชอบอะไรเงี้ยค่ะ
งงไหมว่าทำไมอยู่ดีมันถึงกลับมาเป็นมีม
งงมากจริงๆคนที่หยิบมาคนแรกเนี่ยเก่งนะเพราะจริงๆมันเป็นหนึ่งซีนในละครเรื่องตะวันตกดินค่ะเป็นซีนแบบ แค่โทรศัพท์ คุยกับน้องสาวแล้วก็ใช้คำนี้ว่างานไม่ใหญ่แน่นะวิเพราะว่าเขาชวนไปงาน แล้วก็มาชวนเราเราก็กลัวว่าอุ๊ย ถ้าไปงานกับเขาแล้วเราจะเชยไหมเราจะแต่งตัวแบบไหนอะไรก็กังวลใจก็ถามเขาไปเขาก็ตอบเรามาว่างานง่ายๆงานเล็กๆเราก็เลยแต่งตัวธรรมดาไปมาก <laughs> ซึ่งฉากนั้นอะตอนถ่ายอะก็อ่านบทก็ อึ้งจึ้งเหมือนกันว่าอุ๊ยคิดได้ยังไงเนาะจริงๆในการแสดงละครอะเราดูอ่านปุ๊บเนี่ยโอ้พอไปแล้วนี่คือแกงพี่สาวหนักมากอะไรเงี้ยค่ะก็ถ้าถามอะมันก็เป็นหนึ่งซีนในละครที่ตอนเราถ่ายเราก็ถ่ายกันปกติทำดีที่สุดแหละแต่ไม่คิดว่าไดล็อกเนี้ย จะมาเป็นแบบเหมือน คำพูดที่ติดปากตอนนี้เดินไปไหนมีแต่คนบอกว่า คำนี้อยู่ในหัว
เพราะตอนแรกก็ไม่รู้ว่าเป็นเรา
ไม่รู้อ๋อไม่รู้ว่าเขาตัดยังไงอะไรเลยค่ะแล้วก็มีคนส่งมาให้ดูจริงๆก็ดีใจนะคะต้องขอบคุณทุกคนด้วยค่ะ
แต่ละคนก็คือแบบ create content อะไรต่างๆ
แตกต่างกันไปใช่ค่ะยิ่งตอนนี้เริ่มไม่ใช่ไดล็อกงานไม่ใหญ่นะอะไรก็ไม่รู้เสริมเข้ามาแล้วก็แน่นะวีอะไรเงี้ยก็ใช้กันสนุกสนุกอะไรเงี้ยค่ะ
อย่างจริงๆว่ามีคนเอาประโยคมาให้เราพูดมาด้วยความเสียงน้ำเสียงแล้วแบบว่าเรียบๆง่ายๆอย่างเงี้ยมีคนเอาประโยคอื่นมาให้เราพูดด้วยไหมครับ
อ๋อ ไม่มีค่ะแต่ก็มีในซีนในเรื่องเดียวกันมีซีนอื่นๆที่มีเห็นตัดเอาไปทำไป cover ด้วยเสียงของเราเหมือนกันค่ะก็มีอยู่
อันนี้เรียกว่าเป็นงานใหญ่ที่สุดสำหรับพี่ไก่เลยมั้ยตั้งแต่อยู่
ใช่ใช่ใช่ไม่คิดเพราะว่าพี่ไม่ได้เล่นโซเชียลมาก TikTok ก็ไม่ได้แบบว่าเข้าไปเล่นอะไร เนาะแค่แบบเพิ่งเริ่มเปิดด้วยซ้ำยังไม่ได้เล่นเลยอ่ะเราจะไม่รู้กระแสพวกนี้เท่าไหร่ จนแบบ เดือนหลังๆเนี่ยแหละถึงจะมารู้ว่าโอ้ เขาเอาไปเล่นกันหนักมากอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เห็นทำคอนเทนต์ทำแบบว่า cover อะไรเงี้ยแต่ละคนก็คือแบบ create กันมาก
แสดงว่าประโยคนี้สามารถเกิดขึ้นในชีวิตจริงของคนทั่วไปได้เลย
ใช่ จริงๆพอเอามาทำกันแล้วว่าเราดูเรายังรู้ว่าเออเอาไปใช้ได้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หลังจากนี้เราต้องคิดคำพูดใหม่อีกไหมเพราะมันมีคำนี้แล้ว
อุ้ย
เราจะเทิร์นโปรเป็นดาว TikTok นะ
ไม่ <laughs> เราไม่คิดค่ะคำพูดใหม่ๆจริงๆคำนี้มันคือคำในละคร เราก็ไม่ได้คิดว่าคำนี้ที่พูดในละครแล้วจะทำให้คนเอามา
ไวรัล
เป็นไวรัลมาพูดกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สุดท้ายให้ไก่พูดหน่อยครับ
งานไม่ใหญ่แน่นะวี
เล็กๆก็มาเอาเป็นดูจะ
เป็น นิดนึง <laughs> นิดนึงค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ